สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับช่องพี่ข้าวหอม นารุมนอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ข้าวหอมนารุมนก็จะพา มาดูพานนะคะ นี่เลยค่ะ พาน
จะไปทำอะไรพูดจะไปไหว้ครู
ของพี่นะคะ ถ้าถ้าใครอยากมา มา ไปถือพานนะเนี่ยนะคะ ก็ต้องตื่นเช้า เช้าๆนะคะ ค่ะ ชอบไปค่ะพานพี่ข้าวหอม
สวยจังเลยค่ะ ไปทำที่ไหนมาคะ
ไปทำที่ลา
ตลาดเหรอคะ
ตลาด
อ๋อร้านอะไรนะ
ค่ะ
โอนฟลาเวอร์ ฟลาเวอร์อะไรนะ
ค่ะว่า
นี่แหละ อืม อยู่ในคลิปแล้วใช่ไหมคะ อยู่ในคลิปก็มี
ใช่ค่ะ
จะไปพรุ่งนี้เช้าใช่ไหมคะ ไปไหว้คร
ใช่ค่ะพรุ่งนี้จะไป
ู อ๋อ ทำไมสวยจัง
ไหว้ครูที่โรงอาหาร
อ๋อ โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนเสียอรุณวิเศษภูมิค่ะ
อ๋อ ช่องอะไรนะคะ พูดใหม่นะคะช่อง YouTube
ช่องข้าวหอมนฤมลค่ะ
อ๋อ แล้วเพจชื่อเพจอะไรคะ เด็กอะไรคะ
เด็กแว้นค่ะ
เด็กชอบแดนค่ะ
เด็กชอบเต้นค่ะ
ค่ะ แต่ช่อง YouTube ชื่อช่องข้าวหอมนฤมลนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ปีที่แล้วก็ถือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สักหน่อยก็จะเป็นดรัมเมเยอร์เนาะ พอเป็นปีก็จะเป็นดรัมเมเยอร์เนาะ อ่ะ แค่นั้นคลิปนี้ก็บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนอะไรนะคะ สุขภาพ
แรง
ให้กดติดตามช่องอะไรคะ
พี่ข้าวหอมมาด้วย
ข้าวหอมนฤมลใช่ไหม
น้องตะมนด้วยนะคะ
ข้าวหอมนฤมลพูดดีๆ
ข้าวหอมนะลุงมนด้วยนะคะ
อ่ะขอดูจิ๊บหน่อย ก้มลงให้ดูจิ๊บหน่อย สวยจังเลยค่ะ ยายซื้อให้ใหม่อีกแล้วนะคะ เป็นอันที่ร้อยแล้วค่ะ